คลิปนี้มาเชื่อมอ่าง มีคนต้องการ มีน็อตจุดตัวหนึ่ง มีสองลักษณะคือจะเอาแบบ อ่ามันลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วฝั่งน็อตตัวเมียไว้ข้างใน ไอ้ก็มีน็อตมีสองแบบถ้าแบบนี้ เป็นน็อตลูกหมาก จะมีร่อง เราใส่ปุ๊บมันก็จะอยู่อย่างนี้ มันน้ำมันก็จะไหลตามร่อง ร่องมันก็จะหนีบ สังเกตว่ามันจะมีร่อง ก็ไหลไหลไหลแล้วร่องเราก็เชื่อมไปอย่างนี้ เพื่อว่ากันให้มันสวยงาม มันไม่ยืดมันเยอะถ้าเราต่อ ต่อข้างนอกอย่างนี้ ต่อข้างนอกอย่างนี้นะสมมุตินะต่อนอกอย่างนี้ ซึ่งมันจะดูแล้วอืมมันยังไง สูงจัง สูงเกินไป สูงไม่ดี แต่อีกอันหนึ่งคือ แต่ถ้าเกิดใส่ข้างในข้างในเราก็ดูกองด้วยว่ากองมันติดไหมถ้าไม่ติดกองก็โอเค แล้วอีกอันคือ มันบางปาดสไลด์เพราะว่า ขอบอ่างมัน slope เราก็ต้อง slope ตามพยายามให้น็อตตั้งตรงไว้เวลาขันจะไม่ปีนเกลียว เราจะใส่อย่างนี้ มันก็จะลักษณะอย่างนี้ อ่า มันก็จะเป็นแนวระนาบเสมอปุ๊บ เวลาเชื่อมอันนี้จะเชื่อมข้างนอก ถ้ากลัวถ้าห่วงว่าน้ำมันจะออกไม่หมดไม่หมดแน่เพราะว่าเราไม่ได้ผ่าเกียร์ มันอยู่ถ่ายออกได้ครึ่งเดียว มันก็ไหลออกมาเรื่อยๆทิ้งไว้สองวันยังไม่หมดเลย นอกจากผ่าเกียร์ จึงตัดปัญหาไปได้เลยว่าเรื่องกลัวน้ำมันออกไปหมด ซึ่งมันไม่หมดแน่ นี่ขันให้แน่น บีบให้แน่นปุ๊บ นะแล้วคราวนี้ก็ นี่ขันให้บีบมันดูดไปก่อนแล้วก็เชื่อม ดูแนวหน้าปุ๊บหน้าไหมเออ ตรงไหมเอ่ย ไม่ตรงก็ทำให้มันตรง อืม อ่าอย่างนี้ปุ๊บ ข้างนี้โอเค นี่ก็ เปิดว่าแก๊สหมด แก๊สหมดทำไงดี นี่ มินิมินิ ดูว่ามันเชื่อมได้ไหม เออเขาท่าดีนะเนี่ย